สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวที่ชาวลัคนาราศีมิถุน หรือชาวลัคนาราศีเมถุนรอคอยอยู่ค่ะ กับคลิปดวงดาวทิศทางชีวิตของท่าน ในช่วงปี 2568 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เพราะช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ จะมีดวงดาวตรีเทพดาวใหญ่ทั้ง 3 ดวง ย้ายในเวลาที่ไล่เลี่ยกันต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าชาวลัคนาราศีมิถุนหรือว่าทุกๆลัคนาส่งผลกระทบอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงที่ดาวใหญ่โยกย้ายนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายมาจากภพวินาศมาทับตนุของท่านทับตัวของท่านให้โชคให้คุณกับท่านไปอีก1ปีเต็มๆแล้วก็มีช่วงระยะเวลาที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับทิศทางการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างชัดเจนเพราะนั้นต้องบอกว่าใครที่รอคอยนะคะ โชคลาภใหญ่นะคะ โชคลาภหล่นทับตัว หรือจะเป็นเรื่องของคู่ต่างๆก็ตามค่ะ ในช่วงหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายมาทับลัคนาของท่าน ท่านจะมีเกณฑ์สุขสมหวัง มีเกณฑ์ได้รับสิ่งที่ดีๆอย่างแน่นอนสำหรับชาวมิถุน ส่วนดาวพระราหูท่านจะยกย้ายมาเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีมาทำสิ่งต่างๆให้เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ เพราะภพเรือนนี้เป็นภพเรือนสุภะ เรามาไล่ดูกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในทิศทางปี 2568 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูดาวพฤหัสดาวดวงแรก ซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ดวงใหญ่ ในวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ ดาวพฤหัสจะยกจากภพเรือนวินาศของท่านมาทับตนุนะคะมาเรียกว่ามาทับตัว ได้ตำแหน่งประอุจจาวิราช มีการโคจรเดินเสริฐมาด้วย และดาวพฤหัสจะอยู่ในภพเรือนนี้ไปจนถึง 2 ตุลาคม แล้วก็จะมีการโคจรขยับมาอยู่ในภพการเงินของท่านอีก ทีนี้ต้องบอกว่าพฤหัสเมื่อเป็นเจ้าเรือนคู่ครองนะคะ ทับตัวแบบนี้ เรียกว่าหลายคนที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคู่ คู่มีหลักทรัพย์ คู่มีสินทรัพย์ คู่มีทรัพย์ คู่มีงาน คู่มีสิ่งต่างๆที่มั่นคง คู่มีสติปัญญาความรู้ อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมาก็ได้นะคะ แต่ว่าลักษณะคู่ที่ท่านจะได้เจอในช่วงที่ดาวพฤหัสทับลัคนาของท่าน จะเป็นคู่ที่ประกอบด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถ พาให้ชีวิตของท่านทั้งคู่ไปสู่ความสำเร็จได้ บางคนที่ดูใจกันอยู่คบหากันมา มีเกณฑ์ของการแต่งงาน โดยเฉพาะถ้าดาวพฤหัสของใครที่จรเข้ามาในทักษะเกิดปีนี้นะคะ ตกตำแหน่งสี อย่างชัดเจนแสดงว่าท่านมีเกณฑ์แต่งงานอย่างชัดเจนหรือตกตำแหน่งมนตรีตำแหน่งเดชท่านจะมีเรื่องของคนช่วยเหลือมีเรื่องของชื่อเสียงเข้ามาต้องดูว่าดาวพฤหัสของท่านได้ตำแหน่งใดนะคะแต่หากดาวพฤหัสได้ตำแหน่งกาลกินีจรก็แสดงว่าอาจจะโดนบั่นทอนไปด้วยเรื่องของความยากการฝ่าฟันกับความคิดการฝ่าฟันกับเรื่องของสิ่งต่างๆในเรื่องคู่หรือในเรื่องของการงานก็ได้แต่ต้องบอกในทิศทางโดยรวมของบุคคลทั่วไปที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ เพราะต่อให้ดาวพฤหัสนะคะจะมีลักษณะเดิมที่ไม่ให้คุณต่อท่านก็ตามแต่ในรอบเกิดปีนี้ค่ะแน่นอนว่าจะให้คุณในเรื่องการได้พบเจอคู่หรือบางคนไม่อยากมีคู่ค่ะยังไงก็ไม่เอานะคะคู่มารอถึงหน้าบ้านก็ไม่เอาไม่อยากได้ท่านจะมีเรื่องของปัตตนิคู่ค้าคู่หุ้นส่วน คู่ธุรกรรมหรือการทำงานร่วมสัญญาร่วมการเข้าไปอิงผลประโยชน์ร่วมได้รับโชคลาภประกอบไปด้วยเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นลักษณะแบบนี้และทิศทางเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอย่างชัดเจนเพราะดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานการงานทับตัวแบบนี้ท่านจะมีสิ่งต่างๆที่ดีๆเข้ามาท่านจะมีเรื่องของความรุ่งเรืองโดดเด่นในรอบปีนี้อย่างแน่นอนในเรื่องของการงาน บางคนตั้งใจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงขยับขยายนะคะหรือว่าเปลี่ยนที่ทำงานท่านก็มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนมีเกณฑ์ผู้ใหญ่สนับสนุนมีเกณฑ์ผู้ใหญ่ผลักดันในเรื่องของการทำงานในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆในเรื่องของการโยกย้ายโดดเด่นไปในโหมดงานราชการต่างๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ผูกลัคนามีดาวตั้งรับดวงใดก็จะมีความแตกต่างผันแปรออกไปนะคะโดยเฉพาะท่านที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวอาทิตย์ตั้งรับจุดนี้นะคะซึ่งจะเกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เกิดเป็นเรื่องของชื่อเสียงยศศักดิ์เรื่องของวงสังคมแวดล้อมแล้วก็มีในเรื่องของการได้รับการยอมรับจากงานหรือว่าการได้รับตำแหน่งชื่อเสียงที่สูงขึ้นจากเรื่องของการงานอย่างแน่นอนค่ะก็ต้องดูว่าท่านมีดาวดวงใดตั้งรับประกอบไปในจุดนี้ก็จะมีความผันแปรบวกลบแตกต่างกันออกไปตามแต่รายบุคคลนั่นเองค่ะ และในช่วงที่ดาวพฤหัสกำลังจะย้ายมาทับลัคนาของท่านสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพราะดาวพฤหัสนะคะอยู่ในภพนี้ซึ่งเรียกว่าภพวินาศหมายถึงเรื่องของความเสียหายก็ได้หมายถึงเรื่องของการทิ้งทวนทิ้งท้ายต่างๆก็ได้เพราะนั้นระมัดระวังเรื่องการงานและเรื่องของคู่ครองของท่านนะคะความเสียหายที่จะเกิดทิ้งท้ายความลับที่ปกปิดมานานหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับคดีความต่างๆนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนเพราะมีหลายท่านนะคะที่มาผูกลัคนากับดิฉันแล้วก็จะมีความแตกต่างบางคนก็สงสัยว่าทำไมมีเรื่องนี้เรื่องนี้เข้ามาดวงดาวค่อนข้างบอกได้ประกอบในดวงชะตาของท่านอย่างชัดเจนนะคะว่าท่านจะเจอกับสิ่งใดหากได้ผูกลัคนาก่อนหากได้รู้ดวงดาวได้รู้ทิศทางก่อนท่านจะได้รู้ว่าจะบริหารจัดการอย่างไรในช่วงรอบระยะเวลานั้นค่ะ ทีนี้สำหรับดาวพฤหัสจบกันไปค่ะ มาดูดาวพระราหู ดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะของท่าน สุภะหมายถึงผู้ใหญ่ฝ่ายชาย หมายถึงความสำเร็จการได้รับความช่วยเหลือ หมายถึงการต่างประเทศการศึกษาชั้นสูง หมายถึงเรื่องของบุญเรื่องของกุศล แต่ดวงดาวแบบพระราหูเวลาให้คุณจะให้คุณก้อนใหญ่นะคะ จะให้คุณในทิศทางที่ตั้งรับกันไม่ทันเลยทีเดียว หรือเรียกง่าย ๆว่าความสำเร็จมาแบบเป็นกอบเป็นกำสำหรับตัวท่านค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน และในช่วงวันที่ 5 พฤษภาคมเลยนะคะ ดาวพระราหูจะยกมาจากราศีมีนในภพการงานของท่าน มาอยู่ในภพสุภะภพแห่งความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองบุญกุศลการได้รับการสนับสนุน แต่ตามตำรากล่าวไว้ว่า เวลาที่ดาวพระราหูมีการยกย้ายดาวดวงใหญ่ ซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ด้วย เปรียบเสมือนพญาอินทรีนะคะ เปรียบเสมือนนกที่กำลังจะโผบินออกจากกิ่งไม้กิ่งหนึ่ง เพื่อไปสู่ฐานของความมั่นคง ไปสู่ระดับที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นจากแรงกระพือปีกนะคะ หรือว่าจากแรงสั่นสะเทือน จึงค่อนข้างทิ้งความเสียหาย ทิ้งใบไม้ที่ร่วงโรยร่วงราไป บางคนต้องทิ้งงานเก่า บางคนต้องทิ้งสิ่งเก่า บางคนต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเรื่องของการงาน แล้วแลกกับเรื่องดีที่จะเข้ามา แต่ต้องบอกว่าช่วงรอบระยะเวลา 15 วันก่อนดาวย้าย หลัง 15 วันที่ดาวโยกย้ายไปแล้ว ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องการทำกิจกรรมการงาน หรือเรื่องของการทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงให้มากไว้ก่อนค่ะ รอให้ดวงดาวเดินแบบนิ่งไว้ก่อน แล้วทิศทางต่างๆ ก็จะขยับดีขึ้น ความสำเร็จจะเกิดก้อนโตสำหรับตัวท่านความสำเร็จจะเกิดเป็นมิ่งมงคลอย่างที่ท่านเหลือเชื่อในรอบปีเกิดปีนี้เลยล่ะค่ะ แต่ต้องไปดูด้วยว่าดาวพระราหูในทักษาจรท่านได้ตำแหน่งใดนะคะ ก็จะส่งเสริมในเรื่องทิศทางนั้นๆที่แตกต่างกันไปตามแต่รายบุคคล และดาวพระราหูจะอยู่ในภพสุภะของท่าน 1 ปีครึ่ง ความสำเร็จจะเกิด ความมั่นคงจะเกิดอย่างแน่นอน เพราะนั้นให้ท่านเตรียมตั้งรับให้ดีในจุดนี้ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ในทิศทางการเปลี่ยนแปลงการงาน หรือทิศทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ บางคนมีคู่แล้วรวยเลย บางคนแต่งงานแล้วรวยเลย บางคนมีเกณฑ์นะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน อยู่ประเทศไทยดีๆ อยู่ประเทศนี้ดีๆ อยู่ๆก็ได้ย้ายไปอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งมีฐานชีวิตมีเรื่องของระบบความมั่นคง มีเรื่องของฐานหลักทรัพย์ มีเรื่องของการบริหารจัดการที่ดี ส่งผลให้ตัวท่านได้รับการเงิน เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต ได้รับในเรื่องของโชคลาภเข้ามา เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต ยกระดับชีวิตของท่านให้สูงขึ้นลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะเพราะนั้นหลายคนจะกลัวดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์ท่านยกมาสู่ภพเรือนกรรมะหรือเป็นภพเรือนแห่งกรรมคือการกระทำการงานคือการกระทำกรรมะก็คือการงาน ในวันที่ 19 พฤษภาคมค่ะดาวพระเสาร์นะคะจะมีการยกเข้าสู่ภพเรือนการงานของท่านก็เรียกว่าทำตำแหน่งจตุโกณกับลัคนาเป็น4กับลัคนาฝ่าฟันแบบดาวบาปเคราะห์ต้องอดทนต้องเรียนรู้แต่เจ้าบ้านเขามาทับตัวนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่ 13 พฤษภาไปจนถึง 2 ตุลาคมการงานโดดเด่นการเงินโดดเด่นคู่ครองโดดเด่นแต่เรื่องของการงานของท่านอาจจะมีทิศทางการปรับเปลี่ยนการย้ายการจบงานเก่าอย่างชัดเจนค่ะเพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวมรณะมรณะคือจบจากสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่มีการเริ่มทำมีการคิดมีการทำมีการลงมือดาวเสาร์เมื่อเป็นดาวโทษทุกข์อาจจะแลกมาด้วยเรื่องของความยากลำบากน้ำตาก็ได้นะคะอาจจะแลกมาด้วยเรื่องของความเหนื่อยกายความทุกข์ใจลักษณะแบบนี้แต่ถ้าท่านผ่านพ้นไปได้ความสำเร็จจะเกิดกับท่านอย่างแน่นอนเพราะดิฉันพูดถึงดาวพฤหัสซึ่งทับลัคนาของท่านเมื่อกี้พูดไปถึง 13 ถึง 2 ตุลาคมซึ่งทับลัคนาส่งผลในเรื่องของการงานโดดเด่นเจริญรุ่งเรืองมีการปรับการเปลี่ยนแปลง มีการย้ายไปรับตำแหน่งมีการเลื่อนขั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเพิ่มงานของตัวท่านมีการหาช่องทางการหารายได้เพิ่มขึ้นพอ 2 ตุลาคมดาวพฤหัสยกมาสู่ภพการเงินนะคะอยู่ในภพกระดุมพระสูญญพาหะนำพาในเรื่องของการเงินเพราะท่านได้ตำแหน่งมหาอุด มหาอุดคือยิ่งใหญ่สูงส่งสูงสุดได้รับการยอมรับได้รับเกียรติชื่อเสียงเพราะฉะนั้นนะคะท่านไปดูเลยว่าหากท่านกำเนิดมาตั้งแต่ช่วงที่ท่านอูแวออกมานะคะดาวพฤหัสเดิมในลัคนาได้ตำแหน่งใด ในนวางไส้ดวงและตรียางได้ตำแหน่งใดหาก3ตำแหน่งนี้ตกตำแหน่งดีค่ะแล้วทักษาได้ตำแหน่งดีด้วยในรอบปีนี้แน่นอนว่าท่านจะมีการเงินก้อนใหญ่เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตอย่างที่คาดไม่ถึงเลยละค่ะ เพราะเมื่อดาวพฤหัสดาวแห่งคู่มาอยู่ในภพนี้มีเกณฑ์แต่งงานแล้วรวยมีเกณฑ์ได้รับเรื่องของสินทรัพย์ก้อนใหญ่มีเกณฑ์ได้รับเรื่องของสินสอดก้อนใหญ่ก็ได้หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะจับงานร่วมกับคู่แล้วเกิดเป็นการเงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงรอบระยะตั้งแต่ 2 ตุลาคมไปจนถึง 23 ธันวาคมเลยเพราะฉะนั้นการเงินของท่านจะโดดเด่นมากๆใครรอคอยเรื่องของการงานที่จะทำให้เริ่มทำตั้งแต่ช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายทับลัคนาของท่านใครรอเรื่องของการแต่งงานปีนี้ทั้งปีแต่งได้เลยค่ะก็เป็นช่วงที่ดวงดาวส่งเสริมเอื้อหนุนเอื้ออำนวยให้ชาวลัคนาราศีมิถุนประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ และพอ 23 ธันวาคม ดาวพฤหัสจะยกมาทับลัคนาอีกรอบหนึ่งถอยหลังมาลักษณะแบบนี้ แต่ยังคงได้ตำแหน่งที่ดี เพราะนั้นการงานต่างๆก็มีเกณฑ์ได้เคลียร์งานเก่าสะสางงานเก่าทิ้งท้ายช่วงสิ้นปีนั่นเองค่ะ บางคนมีเกณฑ์ได้ plan การท่องเที่ยวร่วมกับคู่ครองคนรัก มีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยว มีเกณฑ์ได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน อะไรคาดหวังที่จะทำก่อนหน้านี้มีเกณฑ์ได้ทำได้หยิบได้จับ อย่างแน่นอนเป็นปีที่สมหวังสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ทีนี้ในช่วงปี 2568 ดาวประจำตัวตนของท่านคือดาวพุธ ท่านเป็นชาวต้นธาตุลม เป็นคนช่างคิดช่างเจรจา คิดมากคิดเยอะคิดทบทวนคิดบ่อยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นนักคิดนั่นเองค่ะ และดาวพระพุธนะคะก็เป็นดาวธาตุน้ำ ดาวพุธในช่วงปี 68 ค่ะ มีการโคจรถอยหลังระยะสั้นๆ แค่ 3 ช่วงเท่านั้นที่อาจจะต้องระวังคือช่วงวันที่ 10 มีนาคมถึง 28 มีนาคม ซึ่งช่วงรอบระยะเวลานั้น อาจจะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ลาภผลบางอย่างเรื่องของสิ่งต่างๆที่ท่านรอคอยอาจจะได้มาลักษณะแบบนี้แค่ 18 วันสั้นๆนะคะ เมื่อดาวโคจรถอยหลังให้รู้ไว้ก่อนเลยว่าดาวตัวตนหรือดาวหลักทรัพย์ของท่านพระพุธก็เป็นเจ้าเรือนพันธุ มีการโคจรถอยหลังหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการต้องรอคอยมีเรื่องความล่าช้าบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยลักษณะนี้ค่ะ พอ 6 กรกฎาคมถึง 25 กรกฎาคม จะมีการถอยหลังอีกรอบหนึ่งรวมแล้ว 19 วันช่วงรอบระยะเวลานั้น ส่วนช่วงที่ 3 คือช่วง 29 ตุลาคมจนถึง 17 พฤศจิกายน 19 วันอีกหนึ่งรอบก็ถือได้ว่าปี 2568 ค่ะ ดาวประจำตัวตนโคจรได้ดี มีหลายช่วงจังหวะชีวิตที่จะเป็นการปรับการขยับฐานชีวิตของท่านให้เด่นดีได้ในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจธุรกรรมร่วม หรือบางคนประสบความสำเร็จในเรื่องคู่ครองคนรัก บางคนคู่ครองคนรักนำเกียรติยศนำชื่อเสียงมาให้นำเงินทองมาให้ลักษณะแบบนี้เป็นความสำเร็จที่น่าภูมิใจสุดๆในรอบปีก็ถือว่าท่านเป็นราศีต้นๆหรืออาจจะเป็นลำดับที่1ที่2ก็ได้ถ้ามีการจัดลำดับในปี 2568 นี้นะคะในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จที่จะมาทับตัวท่านนั่นเองค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับชาวมิถุนทุกท่านที่รับชมรับฟังเพื่อเป็นประโยชน์ฝากกดแชร์คนละ1แชร์นะคะหรือว่ากดไลค์กด Subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดกับทุกสาระดีๆกับทุกเรื่องราวดีๆที่ดิฉันได้มาบอกต่อเพื่อให้ท่านได้วางแผนชีวิตให้ถูกต้องนั่นเองค่ะและท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่างขอให้เป็นปีที่โชคดีตลอดปี 2568 และอย่าลืมกันว่าเตรียมตัวก่อนที่ดาวดวงใหญ่จะมีการยกย้ายพร้อมๆกันใกล้เคียงกันในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 68 นี้นะคะ เตรียมตัวให้พร้อมยังคงอยู่ในช่วงที่วางแผนจัดการระบบทำทุกอย่างแบบเงียบๆแล้วต้องทำทุกอย่างให้เซฟตัวเองมากที่สุดนะคะเพื่อรอรับผลที่จะได้กลับมาแบบคุ้มค่านั่นเองสำหรับชาวมิถุนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ